เรื่องราวภาษาอังกฤษของวันนี้เนี่ยนะครับ แลดูแล้วอาจจะง่ายอีกแล้วนะครับ แต่ต้องบอกเลยนะครับว่าทุกวันนี้ก็ยังมีชาวไทยมากกว่าครึ่งเลยนะครับของประเทศก็ยังมีปัญหาเรื่องราวเรื่องนี้นะครับ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเปิดโปงทุกเรื่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษของวันที่และเวลาครับ Everything about dates and the time ครับผม ผมก็เคยเจอมาแล้วนะครับ ที่ฝรั่งถามว่า What is the date today? แค่คำถามว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่หรือวันอะไรก็ตอบกันไม่ค่อยถูกนะฮะ บางคนก็เออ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 ปรากฏวันนี้เป็นวันที่ 4 เมษาครับ ไปบอกว่าเออเออ May 4 May 4 คืออะไร มันพฤษภา4พูดกันไม่ถูกแล้วใช่ไหมครับ เรื่องราวอีกอันหนึ่งก็คือฝรั่งมาถามนะฮะ What time is it now? เวลากี่โมงแล้วครับตอนนี้หลายคนก็ดูนาฬิกาตัวเองครับ แล้วก็เออเออดูเองแล้วกันนะดูไม่รู้เรื่องใช่ไหมฮะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราเนี่ยนะครับก็เรียนรู้เรื่องภาษาอังกฤษตรงนี้ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วนะฮะ แต่เพราะมันนานมาแล้วแล้วมันง่ายไปแล้วไงฮะ ก็เลยทิ้งแล้วก็เลยลืมใช่ไหมครับ ดังนั้นวันนี้ครับเรามา brush up เรามาปัดฝุ่น เรามารื้อฟื้นนะครับภาษาอังกฤษทุกเรื่อง และผมเชื่อนะครับว่าบางคนที่รู้แล้ว ก็อยากจะได้ความรู้ใหม่ ๆ ไปเติมภาษาอังกฤษของตัวเองได้อย่างแน่นอนครับ เรื่องแรกเลยนะครับก็คือเราจะต้องเนี่ยนะฮะรู้เลยนะครับว่าการนับวันที่นะครับก็ต้องใช้ 1 ครับก็คือ first second third ใช่ไหมครับผมไม่ใช่ one two three นะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับนอกจาก first second third fourth fifth แล้วนะฮะที่ต้องออกเสียงแล้วก็พูดกันให้ถูกต้องนะฮะก็คือเรื่องราวของเดือนครับ ปรากฏว่าทุกวันนี้หลายคนมีปฏิทินภาษาอังกฤษอยู่ในมือหรืออยู่บนผนังที่บ้านนะครับ แต่ยังพูดเดือนภาษาอังกฤษยังไม่ได้เลยนะฮะดังนั้นอย่าลืมนะครับ January February March April May June July นั่นแหละครับที่เคยได้ยินนะฮะ July สิครับ August September October November December นะฮะ อย่าลืมนะครับ พูดกันให้ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ เรามาลองทบทวนกันอีกครั้งนะครับ ว่าเดือนในภาษาอังกฤษนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ เดือนที่1นะครับก็คือมกราคมนั่นเองครับนั่นก็คือ January นะครับถ้ากุมภาพันธ์ก็คือ February ถ้าเดือนกุมภาพันธ์มี 29 กุมภาพันธ์เพิ่มเข้ามาเป็น 366 วันใน 1 ปีเนี่ยนะครับ ฝรั่งเขาจะเรียกว่า a leap year เพราะ LEAP leap แปลว่ากระโดดข้ามไปข้างหน้านั่นเองครับ เดือนมีนาคมเนี่ยนะครับก็คือ March เมษายนก็คือ April พฤษภาคมก็คือ May มิถุนายนก็คือ June กรกฎาคมก็คือนะฮะ July ต่อไปก็คือสิงหาคมก็คือ August นะฮะ และแน่นอนครับกันยายนก็คือ September นะตุลาคมก็คือ October พฤศจิกาคม oops พฤศจิกายนสิครับ ก็คือ November และสุดท้ายครับ ธันวาคมก็คือ December นั่นเองครับ และจะมีวิธีการพูดถึงวันที่แบบ 2 แบบนะฮะ ก็คือแบบที่ชาวไทยพูดกันก็คือวันเดือนปีนะฮะ วันเดือนปี อย่างเช่น ถ้าเป็นมกราวันที่ 1 ก็ต้องเป็น the first of January นะครับผม the first of January นะฮะ ถ้าเป็นวันที่ 2 มกราคมก็ the second of January ถ้าวันที่ 5 ของพฤษภาคมก็จะเป็น the fifth of May อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือชาวอเมริกันส่วนใหญ่นะครับจะชอบนับเป็นเดือนวันปีนั่นเองครับ เดือนวันปีก็คือเอาเดือนขึ้นก่อนครับ อย่างเช่นถ้าวันนี้เนี่ยนะครับเป็นวันที่ 15 นะฮะเดือนเมษานะฮะ2010เนี่ยนะฮะเขาก็จะเอาเมษาขึ้นก่อนก็คือ April แล้วก็ 15 ก็คือ the 15th นะครับ April the 15th แล้วก็ 2010 ครับผม April the 15th 2010 ถ้าวันนี้เป็น 1 มกราคมอย่างเช่นเมื่อกี้นะครับ คนอังกฤษหรือคนหลายๆคนในโลกก็จะพูดว่า the first of January แต่ชาวอเมริกันก็จะพูดว่า January the first นะฮะ ก็ต้องแยกให้ถูกครับ ชาวโลกหลายคนมากนะครับ ก็รู้นะครับว่าที่ประเทศอเมริกาเขาจะนับวันที่เป็นเดือนวันและค่อยปีครับ ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับ เหตุการณ์ที่ไปถล่มนะฮะตึก World Trade Center นะฮะเกิดขึ้นนะครับในวันที่ 11 นะฮะเดือนกันยายนนั่นเองนะครับ แต่ฝรั่งที่อเมริกาจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่า 911 ครับ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ บินลาเดนเนี่ยนะครับเขาก็ไปทำการบ้านครับ รู้ว่าชาวอเมริกาเนี่ยนะครับเขาเนี่ยนับเป็นเดือนก่อนแล้วค่อยวันไม่เหมือนกับประเทศอื่นในโลก และ2ครับก็รู้นะครับว่าโทรศัพท์นะฮะหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินที่อเมริกาเนี่ยนะครับก็คือ 911 นั่นเองครับเขาก็เลยส่งเครื่องบินไปเนี่ยนะครับตั้งใจนะครับที่จะส่งไปในวันที่ 11 เดือน9นะครับเพื่อจะส่งซิกนะฮะหรือส่งโค้ดนะฮะไปบอกกับทาง CIA หรือทางชาวอเมริกันทั้งประเทศว่าคุณจะต้องเตรียมรับหรือก็เตรียมโทรศัพท์ไปที่ 911 เพราะผมจะมาทำร้ายประเทศคุณอย่างเยอะแยะเลยทีเดียวครับดังนั้นครับนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเหตุการณ์ 911 ครับแต่อยากจะถามคำถามสั้นๆ เล็กๆขำๆกันนะฮะว่าถ้าบินลาเดนหรือว่าพรรคพวกของบินลาเดนจะมาเมืองไทยนั่นแหละครับเขาจะต้องมาวันไหนครับ 19 เดือนมกราคมครับถูกต้องครับเพราะบ้านเรานับเป็นวันเดือนปี และเราก็ต้องโทรไปที่ 191 ใช่ไหมล่ะครับ เรื่องราวของปีก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ก่อนปี 2000 เนี่ยนะฮะเขาจะนับกันเป็นแพ็คคู่ครับ อย่างเช่น 1995 1995 เหตุผลที่ต้องนับเป็นคู่เพราะอะไรครับ เพราะถ้าไปออกชื่อเต็มยศเลยนะฮะ 1995 1995 มันยาวนะฮะเขาถึงให้มันสั้นๆก็เป็น 1995 ครับ แต่พออยู่ดีขึ้นปี 2000 ก็กลับมาเป็น 2001 หรือ 2002 บางคนก็ถามนะว่าสรุปต้องเป็น 2010 หรือว่า 2010 ครับ แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่คุณจะเลือกครับ อย่างเช่น 2012 ก็ 2012 หรือ 2012 ก็ได้ครับ แต่ฝรั่งเนี่ยนะครับจะใช้แบบสั้นๆเนี่ยนะครับอีกทีเมื่อขึ้นปี 2100 นั่นเองนะฮะก็คืออย่างเช่น สมมติว่าวันนี้เป็นปี 158 นะครับเขาจะต้องพูดว่า 2158 ถามว่าทำไมครับ เพราะถ้าพูดเต็มยศ 2158 มันยาวนั่นเองฮะ เรื่องสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเวลานั่นเองนะครับซึ่งเป็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนนั้นเรียนมาเยอะมากนะครับแต่พอเอาเข้าจริงๆฝรั่งมาถามเวลาดันตอบไม่ได้ครับฝรั่งถาม excuse me what time is it now ชาวไทยดูนาฬิกาครับ <laughs> ดูเอาเองแล้วกันนะเพราะพูดไม่ได้เนี่ยนะครับดังนั้นนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับมันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเนี่ยนะครับอาจจะเรียนมาแต่ก็ยังงงๆอยู่นะครับวันนี้เราจะสรุปกันเลยครับว่าการพูดถึงเวลานั้นมีอยู่ทั้งหมด2ระบบนั่นเองครับระบบง่ายกับระบบยากครับผม ระบบง่ายผมจะเรียกว่าระบบ 7-Eleven ตืดรับซาลาเปาขนมจีบเพิ่มไหมนั่นแหละครับ 7-Eleven ถามว่าทำไมครับสิ่งแรกเลยนะครับถ้าคุณอยากจะพูดเวลาเป็นภาษาอังกฤษเป็นเนี่ยนะครับคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าฝรั่งชาวโลกนะครับเราจะนับเวลากันเป็นระบบ12ชั่วโมงแต่บ้านเรานะครับจะเป็นระบบงงนิดนึงครับถามว่างงยังไงฮะก็ถ้าเป็นเที่ยงคืนยันเที่ยงวันนะครับเราจะใช้ระบบ12ชั่วโมงแต่ถ้าเป็นคนโบราณจะใช้ระบบ6ชั่วโมงถูกต้องไหมนะฮะก็คือตี 4ตี 5 6โมงแล้วบางคนก็กลับไปเป็น1โมงเช้า2โมงเช้า3โมงเช้าแต่วัยรุ่นสมัยใหม่คงไม่มีแล้วนะครับ2โมงเช้า3โมงเช้าเราเข้า8 9โมง11โมงเลยใช่ไหมฮะแต่ประเทศไทยก็จะมีปัญหาคือตอนช่วงหลังเที่ยงวันเนี่ยนะฮะเราจะใช้ระบบ6ชั่วโมงครับก็คืออะไร4โมงเย็น5โมงเย็น6โมงเย็นแล้วก็เข้าเป็น1ทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มนั่นเองใช่ไหมครับแต่ฝรั่งนะครับเขาไม่ใช้ระบบนั้นนะฮะในการพูดภาษาอังกฤษเขาจะใช้ระบบทั้งหมด12ชั่วโมงครับดังนั้นครับวันนี้คุณผู้ชมจะต้องรีบกลับไปนับนะฮะ1และ12ก็คือ12ชั่วโมงกับ60นาทีก็คือ60 minutes ครับเราจะเรียกว่า 12 hours and 60 minutes ครับฝรั่งใช้ระบบ12ชั่วโมงเรารู้ได้ยังไงครับไม่ยากครับเขามี2คำครับก็คือคำว่า midnight เที่ยงคืนกับ midday กับ noon ก็คือเที่ยงวันนั่นเองครับสองคำนี้จะรู้นะครับว่าเขาใช้ระบบ12ชั่วโมงดังนั้นฉะนั้นครับเราจะมีคำว่า AM กับ PM ใช่ไหมครับ AM ก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนยันเที่ยงวันส่วน PM ก็คือตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนครับแต่วันนี้อยากจะบอกนะฮะว่าที่จริงแล้วเวลาฝรั่งเขาพูดถึงเวลาเนี่ยนะครับเขาไม่ค่อยได้ใช้ AM กับ PM เท่ากับ4คำนี้ครับ คำที่หนึ่งก็คือ in the morning ถูกต้องนะครับหลังจากเที่ยงคืนเนี่ยนะครับสำหรับฝรั่งแล้วก็คือ in the morning ครับอย่างเช่นถ้าตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะครับก็คือ 1 o'clock in the morning ตีสาม 3 o'clock in the morning 8 9โมง10โมงเช้าก็เป็น 10 o'clock in the morning ครับเที่ยงคืนยันเที่ยงวันก็เป็น in the morning หลังจากนั้นครับพอหลังเที่ยงนั้นนะครับก็จะเป็นคำว่า in the afternoon บ่าย2ครับผม 2 o'clock in the afternoon ใช่ไหมครับบ่าย3 3 o'clock in the afternoon คำต่อไปก็คือ In the evening ครับก็คือเย็นครับ ซึ่งก็จะเปลี่ยนเหมือนกับบ้านเรานะครับ บางคนในประเทศไทยก็พูด4โมงเย็น บางคนก็พูดบ่าย4ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ประมาณนี้แหละครับ 4 o'clock in the afternoon 5โมงเย็นก็คือ 5 o'clock in the evening ครับ 6 o'clock in the evening 7 o'clock in the evening นะฮะ แล้วพอเริ่มมืดแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าสู่คำว่า at night ครับ อย่างเช่น3ทุ่ม4ทุ่มนะฮะแต่ปัญหาคืออะไรครับ3ทุ่มเนี่ยนะครับ ชาวไทยหลายคนมาไปบอกว่า 3 o'clock at night เพื่อนฝรั่งผมเคยโดนแล้วนะครับ นัดกับหญิงไทยจะไปเที่ยวผับ บอกว่า see you at the pub at 3 o'clock เพื่อนผมก็ไม่รู้คิดอะไรอยู่ครับ ไปนั่งรอที่ผับตั้งแต่บ่าย3เนี่ยนะฮะ สงสัยจะไปรอเข็นน้ำแข็งเข้าร้านด้วย ที่จริงแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ชาวไทยใช้3ทุ่มถ้าคุณไปแปลตรงๆไปบอก 3 o'clock ไม่มีใครเข้าใจในโลกครับ อย่าลืมนะฮะ1ทุ่ม 7 o'clock 2ทุ่ม 8 o'clock 3ทุ่ม 9 o'clock 4ทุ่ม 10 o'clock 5ทุ่ม 11 o'clock นะฮะ แล้วถ้ามันมืดแล้วก็ต้องใช้ at night อย่างเช่น 4 ทุ่มก็ 10 o'clock at night ครับผม เห็นผมพูดคำว่า o'clock มานาน หลายคนก็นึกว่า o'clock แปลว่าโมงฮะ ไม่ใช่นะครับ o'clock ห้ามใช้เทียบเท่ากับคำว่าโมงนะฮะ o'clock เนี่ยนะครับจะใช้ต่อเมื่อเวลานั้นอยู่ที่ชั่วโมงถ้วนเท่านั้นครับ ถามว่าทำไม เพราะนาฬิกานั้นเป็นรูปทรงอะไรครับ ก็คือรูปทรงตัว O ใช่ไหมครับ และเราจะเรียกว่า o'clock ต่อเมื่อมันเป็นอย่างนี้ครับ o'clock นี่ไงฮะ ก็คือ3โมงถึงจะเป็น 3 o'clock แต่ถ้า3โมง10 จะบอก 3 o'clock 10 3 10 o'clock อันนั้นไม่ได้นะครับ ต้องเป็น 3 o'clock เท่านั้นครับ แต่ถ้ามันเลยมาเนี่ยนะครับ จากตรงนี้เนี่ยนะฮะ เราก็ต้องนับเป็นชั่วโมงกับนาทีไม่ยากเลยครับ อย่างเช่นครับ ถ้าตอนนี้นะครับเป็นเวลาตีสองครึ่ง2ก็คืออะไรครับ 2 ครึ่งก็คือ 30 นาที 2:30 in the morning ง่ายไหมล่ะฮะ ถ้าตอนนี้เป็นเวลาตี 45 ครับ 4 ก็คือ 4 15 ก็คือ 15 4:15 in the morning นี่ไงฮะ ง่ายมากครับ6โมง45 ตอนเย็นบ้างไหมฮะ ตอนเย็นนะฮะ 6:45 in the evening ครับผม ถ้า3ทุ่ม50 ครับ ก็คืออะไรฮะ 9:50 นี่ไงฮะ ง่ายมาก4ทุ่ม10 นาทีครับ4ทุ่ม10 นาที4ทุ่มก็ต้องเป็นอะไร 4 หรือ 10 ครับ 10 นั่นแหละครับ ถูกต้อง 10 นาทีก็คือ 10 ลองพูดดีครับ 10 10 ถูกต้องนะครับ เท่านี้ผมประกาศนะฮะ รายการโทรทัศน์ผมจะบอกว่าการ์ตูนเบน 10 มาตอน4ทุ่ม10 ก็ต้องบอกว่า Ben 10 will be on at 10:10 นั่นแหละครับ สุดท้ายนะครับก็คือ7โมง11 ไม่ยากเลยครับตีดีด7โมง11 ก็ต้องเป็น 7 11 ครับผม ง่ายแค่นั้นเองครับ 7 11 แต่เหตุผลที่บ้านเรานั้นพูดเวลากันยากหรือไม่ค่อยได้ก็เป็นเพราะว่าเราถูกสอนแต่ไอ้ระบบยากมานั่นแหละครับ ระบบยากก็คืออะไรที่มันมีคำว่า past half quarter โอ้มึนมึนมึนงงงๆใช่ไหมฮะงั้นวันนี้เรามาลองตีโจทย์เลยนะครับว่าระบบนี้ที่จริงแล้วมันก็ไม่ยากจนเกินไปครับ